สวัสดีครับ วันนี้ก็มา <laughs> เข้ามาทักทายนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ สิ่งที่เห็นอันนี้ก็จะเป็น แม็กโพลิเมอร์นะครับ 10 นัด ก็ กะว่าจะ เอามาต่องานอีกไม่นานนี้นะครับ ก็ เหลือ ที่จริงบ่อแม็กอะไรพวกนี้ก็ทำได้นะครับ แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าคือไม่ค่อยมีเวลาครับนะก็ เดี๋ยวเอาเป็นว่าจะหาซื้อบ่อแม็กนะครับ มาอีกทีหนึ่งแต่ไกนี้ผมจะทำเองนะครับ ไกก็ plan ไว้แล้วว่าจะทำไกเองนะครับ ก็ตัดเหล็กนะครับ เอามาประกอบกัน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตัวเข็มไก มีอะไรอีก มีตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกนี้น่าจะใช้ตัวใหญ่นี้นะครับ อันนี้เป็นตัวล็อกไกนะครับ เดี๋ยวจะ แต่งตัดอีกทีนึงนะครับ หลังจากที่เชื่อมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้ตัวไก ใช้สเตอร์รถนะครับ <laughs> เอาสเตอร์รถมาทำ ตัดให้เป็นรูปร่าง ตามชอบนะครับ มันอาจจะมีน้ำหนักนิดนึงครับ แต่ว่า เรื่องความแข็งแรงนี่คือยกให้สุดยอดเลยครับ ขนาดหินเจียนี่ <laughs> ไม่ค่อยจะไหวเหมือนกันนะ <laughs> ก็ตามนี้นะครับ ก็เข้ามาทักทายทุกท่านนะครับ ยังไงก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ช่วงนี้ยุ่งๆหน่อยครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ ฝากไว้ติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาผมอัพคลิปมันก็ จะได้แจ้งเตือนทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ทักทายไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับแม็ก10 นัดโพลิเมอร์นะครับ ก็ ฝากติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ ก็ พักนี้มันจะมีโฆษณาขึ้นนะครับ ก็ ฝากดูโฆษณาหน่อยก็ได้นะครับ <laughs> ยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ